ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนนะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนนี่ฮาจัดเลยนะ ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนไปนี่ฮาจัดเลยนะ
จะเอ๋อแล้วพี่เล็กจะเอ๋อแล้วนะเคสเราอ่ะ สุดแล้ว แดงอยู่เขาเขาโอเคนกับ แถว เรเบลครับ ตรง แอปเปิล พี่เคสเคสผมเคสผมกับพี่เล็กจะเอ๋อนะพี่เล็ก ฮอสองไม่ได้ฮอสอง
นะไฟ เออเหรอ
โอ้ยเหี้ยไข่เอาให้ว่ะ ไอ้ไข่เอาให้ว่ะ
เฮ้ยเออแล้วเออแล้วเคสหนึ่งเออแล้วเคสหนึ่ง เออแล้วสองเออแล้วสอง
สวยอ่ะพี่สวยปะพี่ชาย
สวยสวยน้องสวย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 
เออสองเหรอ ใครมี อันนี้จีแดงไหม
ขายโทรศัพท์ขายข้าวครับ
ขายครับเอาหมดทุกสิ่งทุกอย่างข้าวบัตรประกันโทรศัพท์ เอามาแบบเซ็ตจุดใจจัมโบ้โอ้โหตัวมันใหญ่
ได้ครับเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสองศูนย์สี่ครับหนึ่งสองสี่
สองศูนย์สี่
เอ้า
โทรศัพท์ครับแล้วก็ข้าว
ทำไมทำไมคอมเขาอยู่ตู้ปลาตู้ปลาไม่มีคอม
ฮัลโหลครับเฮีย
อัน
เฮียครับเฮีย เฮีย เฮียครับเฮีย
เยี่ยมขายบัตรประกันนะครับ
มาแล้วเถอะเฮียครับมีครับเฮียมีครับเฮีย มีมีทั้งมีดทั้งไม้เลยครับครับมีสองอย่างเลยครับเฮีย
แป๊บแป๊บเอาเอาเอาเฮ้ยทีพีทีครับผมผมผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำนะ
คืออะไรอ่ะข้อมูล อะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ไข่เอาเอดีมาดิ ใคร
พี่มาจ่ายตังค์มันครับ
ไอเอาข้าวอีกจานครับข้าวอีกจานเอาเอดีด้วยครับข้าวอีกจานเอดีด้วย สี่เพนด้วยครับข้าวเอดีต่อ เดี๋ยว พี่ทีเดียวนะเจ๊
ไม่ได้ครับต้องเลย
เออก็คิดไปสิว่ามันยอดเท่าไหร่อ่ะ เอ็นเอดีนะครับเพนด้วยเอดีด้วย เอารวมรวมไปรวมไป
อ๋อมีมีคน มีคนขายครับ
ยังเลยยังเลยแป๊บนึงแป๊บนึงชุบก่อนชุบก่อน
มึงต้องใส่ยากับเพนให้กูอีกใส่เกาะเกาะใส่เกาะมา ใส่เกาะมาสองตัว
มาจ่ายตังค์นะครับพี่
เออคิดเงินก่อนครับคิดเงินก่อนมันเท่าไหร่อ่ะ
คิดแล้วกดยอดมาแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขายแล้วครับขาย จะขายไปแค่
มึงเอาเกาะกับข้าวมาให้กูวิลลี่เกาะกับข้าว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 ปล้นกูเร็ว
ไปแล้วในตัว ตายแม่งเลย เอาใหม่นะ บัตรประกันครับคนไหนขายบัตรประกันครับสองบัตรประกันมีดครับซื้อบัตรประกันมีดแบบของเจ๊เท่าไหร่ครับเจ๊เจ๊คิดยังเงินยัง
คิดแล้วของวิลลี่คิดแล้ว
เท่าไหร่
เกาะเกาะวิลลี่เกาะ
ก็ก็เจ๊ก็
เลขไรเลขไรเลขไร
เกาะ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 
สี่ครับ
เกาะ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 กูจะตายกูจะตาย
เจ๊จะตายจะตาย
จะตายแล้วเนี่ย
จะตายแล้วเนี่ย
เลขสอง
เจ๊เท่าไหร่เจ๊คิดกันมา
ของวิลลี่
ขอซื้อบัตรแล้วขอซื้อบัตรหน่อยขอซื้อบัตรไม้มีดไม้มีดไม้มีดซื้อบัตรไม้
เอาเลยครับเฮีย
เลขสองเลขสองเลขสองไอ้วิลลี่วิลลี่ซื้อบัตร
สาม หมื่น ห้าพันครับ
นี่ครับเฮีย
ไม้มีดนะไม้มีดนะ
ไม้มีดเหรอครับเฮียได้ครับเฮียนี่ครับเฮียครบแล้วครับเฮีย
ให้วิลลี่ให้วิลลี่มีดอย่างเดียว
เดี๋ยวเอาเอาเอาให้ให้เสียอยู่เอาให้เลยครับ
วิลลี่ได้แล้ววิลลี่ได้แล้ว
โอเค เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เลขอะไร
ของวิลลี่สาม
เลขอันนี้ครับเลข
กระเป๋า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 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์เลขสองเลข
จ่ายหน่อยครับฝากจ่ายจ่ายเจ๊เขาหน่อยจ่ายเจ๊เขาหน่อย
สอง
พี่
นี่ครับเฮีย
มันมีมันมีเอ๋อไปคนนึงอ่ะก่อนพี่อ่ะพี่ดูด้วย
เลข เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับเฮียเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับเฮีย
ปล้นนี้ไปปล้นนี้เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับเฮียได้ครับเฮีย
ห้าแสนเอ้ยสี่แสนเราคุยไว้อันนี้นะ
โอ้ได้ครับเฮียจะไปครับเฮีย
ของวิลลี่สามแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
เลขอะไรครับ
ขอบคุณครับผม
ห้าหนึ่งหนึ่งครับ
บริการใหม่
ครับ
ไปเลยครับชุบแล้วชุบแล้วไปสิครับชุบแล้วเนี่ย
ได้แล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้วเอาเอาที่นี่มาให้กูดิ
ไปเลยครับชุบแล้ว
ไม่ต้องละมีละ
ไปสิครับ
ไม่ต้องละ
บัตรมีบัตรหมดแล้วใช่ไหมพี่
แล้ว
มีหมดแล้วมีหมดแล้วมีหมดแล้วไปเลยไปเลยไปเลยเอ้ยเอ้ย
โอเค
กลัวตัวสั่งการไอ้สัตว์
จะออกตู้แล้วมันไม่มีบัตรมานี่ไอ้ตัวนี้ไม่มีบัตรมันไม่มีบัตร
โทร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 แบ่งคนไปดักจุดย้ำอาวุธตัวหนึ่งไม่มีบัตรตัวหนึ่งไม่มีบัตร
อ๋อได้ได้ได้ตอนนี้ผมผมรวมอยู่ไงผมรวมตอนนี้รวมกับผมอยู่ประมาณสิบห้าคน
เยอะใช่ปะมีเยอะใช่ปะ
สิบห้าสิบห้าพี่
มึงแบ่งไปดักจุดไป
ได้ได้พี่
แล้วรอกูออกเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพามึงไฟใหญ่อีกรอบหนึ่ง
ได้ ได้ได้พี่ได้
ดักจุดก่อนดักจุดรอก่อนบอกในวอ
แต่มันจะอุ้มไม่ได้แล้วนะพี่ห้าทุ่มห้าที่อุ้มไม่ได้แล้วนะ
ก็ใช่ไงเนี่ยมันจะออกแล้วเนี่ยมันออกก่อนกูมันไม่มีบัตร
อ๋อได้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 
เออ
โอเค
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดไม่ได้หมอ
ฉีดไม่ได้ครับ
เลขอะไรคอมเลขอะไร
เลขสอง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 สี่สองสามหกสองสี่แปดหนึ่งสองศูนย์สี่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 สามสามสอง ครับบิลิสขายโทรศัพท์หรือเปล่าครับ ขายโทรศัพท์ ไอโฟน สิบห้า Pro Max หนึ่งสองสี่ครับเท่าไหร่ครับคิดตังค์ไปเลยออกบินด้วยนะครับบินแวตบินแวตออกบินแวตด้วย